สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู เนื้อสับผัดใบยี่หร่า มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะนำกระทะค่ะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ เพื่อลดความป่าของพริกแกง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เสร็จแล้วผัดจนกระทั่งพริกแกงสุกแล้วก็หอมเลยค่ะ พริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอม ใส่เนื้อสับลงไปค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นเนื้อพรีเมียมนะคะ ขายในโลตัสแมคโครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเนื้อบดระหว่างผัดนะคะ ให้ใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เนื้อเขาจะได้ไม่กระด้างนะคะ แต่เราจะต้องผัดจนกระทั่งเนื้อแห้งเลยนะคะ ผัดมาได้สักครู่นะคะ ตอนนี้เนื้อของพี่ดาก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะ เขาก็จะเริ่มแห้ง ที่เห็นเต้นอยู่นี่คือไขมันที่ได้จากเนื้อนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะปรุงรสชาตินะคะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติค่ะ ก่อนที่จะปรุงนะคะ ให้ชิมก่อนนะคะ เพราะพริกแกงบางร้านจะมีรสเค็มค่ะ พี่ดาชิมแล้วนะคะ ขาดเค็ม พี่ดาก็ใส่น้ำปลาค่ะ เติมน้ำตาลเพื่อความกลมกล่อมค่ะ ใครจะไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ผัดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีชิมรสชาติค่ะ ถ้ารสชาติได้ที่นะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเหลืองค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยใบยี่หร่า ใบยี่หร่าใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็ยุบลงค่ะ ใบยี่หร่าใส่ได้ทั้งดอกและใบเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทานคู่กันกับเนื้อผัดใบยี่หร่าของเรานะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ใบยี่หร่าและพริกชี้ฟ้าสุกได้ที่ปิดแก๊สจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเนื้อผัดใบยี่หร่า ลองไปทำทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ